ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันพุธกลางวันตั้งแต่ 27 เมษายนถึง 3 พฤษภาคม 2567 นะคะ พุธกลางวันอาทิตย์นี้เจอเรื่องอะไรกันบ้างฮึบ นะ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 มีพลังงานอะไรอย่างเงี้ยฟุ้งๆนะฟุ้งนะพุธกลางวันนะฟุ้งนะ อ้าว ชาวพุธกลางวัน ความฝันให้โชคชาวพุธกลางวันมีโชคนะคะนะอุบอิบไปก่อนอุบอิบไปก่อนยังไม่บอกนะเผยตัวมาก่อนใครอยากได้โชคใครเกิดวันพุธกลางวันรวมมาเลยค่ะรวมมาเลยใครเกิด รับไหม รับไหมวันพุธกลางวัน มีโชคนะ ไหล่สวยจะสวยเซ็กซี่จังเลยเออสวยแต่ไหล่เหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะนะขอบคุณนะคะนะอากาศมันร้อนเนาะให้เขาได้แบบสูดอากาศบ้างนะ <laughs> นะยังไงถ้าหากว่าแต่งตัวไม่สุภาพยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะเนาะ นะ บางวันก็อาจจะปิดคอมาเลยนะคะนะ โอ้มีโชคแต่ก็มีอะไรมาตัดนะ ไหนๆชาวพุธกลางวันรับโชคไหมพิมพ์มาเลยนะคะใครรับโชคนะ มีทั้งลาภปากมีทั้งลาภลอยนะเนี่ยชาวพุธกลางวันเนี่ยไพ่ใบสรุปฮึบ อย่าลังเลมีการลังเลมีการชั่งใจนะอาทิตย์นี้นะพุธกลางวันนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการงานชาววันพุธกลางวันมีใครได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปแล้วคะมีใครได้รับเงินก้อนไปแล้วคะเกี่ยวกับเรื่องงานฮะ มีแพลเขาเรียกว่ามีพลังงานว่าคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินก้อนจากหน้าที่การงานนะคะมีการเฉลิมฉลองไปแล้วนะคะใครที่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะ คนที่ว่างงานตอนนี้ก็ยังคงต้อง รอไปก่อนนะคะที่รักนะพลังงานต้องรอไปก่อนนะรับค่ะ <laughs> รีบรับเชียวนะ นะคะใครไม่รับเราก็รับกันเองนะคุณลำพวนเนาะ <laughs> นะหมอจูนไม่ได้เกิดพุธกลางวันหมอจูนก็รับนะ งาน รอไปก่อนเงิน การเงิน ชาววันพุธกลางวัน ระวังจะมีคนมาขอความช่วยเหลือหยิบยืมในเรื่องของการเงินนะคะ นะอาจจะมีเกณฑ์คนมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินมาขอช่วยในเรื่องของงานเลี้ยงงานฉลองขอเรื่องใส่ซองมีพลังงานอาจจะต้องใส่ซองอะไรอย่างนี้ก็ได้ซองงานแต่งงานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ นะ ในเรื่องของการเงินมีอะไรอีกบ้างนะส่วนมากจะหมดไปค่าเกี่ยวกับงานเลี้ยงงานเลี้ยงฉลองงานกินงานดื่มนะชาวพุธกลางวันนะคะ ความรัก ใครไปมูมาไปขอเรื่องความรักมาจ้า ใครไปมูขอเกี่ยวกับเรื่องความรักมามีการขอคู่มาไหมเวลาขอ บอกหมดไหมคะว่าขอคู่ที่โสดจริงๆโสดซิงๆนะเจ้าคะ มีใครไปขอมาไหม เพราะว่า <laughs> ไปขอคู่ก็มีเกณฑ์จะได้คู่แต่ว่าคู่ที่เขาส่งมานั้นเขาอาจจะยังไม่โสดนะคะ ในบางท่านมีพลังงานว่ามีคนเข้ามาแต่มีความลังเลว่าโสดไหมนะ เขามีแฟนหรือยังนะเขามีครอบครัวไหมนะอะไรอย่างเงี้ย ไพ่พลังงานขึ้นมาเต็มไปหมดเลยว่าคนที่เข้ามาในเรื่องความรัก ยังไม่โสดนะคะนะสำหรับใครที่กำลังจะตกลงคบหาคุยกับใครนะคะให้สืบดูก่อนนะคะที่รักอย่าเพิ่งไปตกลง ปรงใจรับเขาเป็นแฟนนะเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าอาจจะกลายเป็นรักแทรกรักซ้อนรักแบ่งปันรักนะทุกคนเป็นมือที่สามได้นะคะนะ ส่วนคนที่มีคู่ส่องนะคะมีพลังงานช่วงนี้ส่องคุณแฟนนะคะหรืออาจจะโดนคุณแฟนส่อง โซเชียลส่องในทุกช่องทางที่เขาสามารถส่องเลยนะในทุกช่องทางที่เขาสามารถส่องเราได้ นะคะในเรื่องของการรัก แบ่งปันรักซ้อนการแบ่งรักนะคะแบ่งปันหัวใจมีพลังงานในเรื่องของการไม่ไว้วางใจคนรักอีกแล้วนะคะวันพุธกลางวันนะ สงสัยในตัวของแฟนว่า เธอปันใจหรือเปล่าเธอมีใครเพิ่มหรือเปล่า นะคะพลังงานขึ้นมาแบบนี้นะ หรือคะ <laughs> จ้ะนะอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันดูดวงนะคะดูให้เป็นไกด์ไลน์เป็นเข็มทิศนะคะไม่เอาว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เอาคำทำนายไปตัดสินชีวิต 100% เพราะนี่คือเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็น guideline มากกว่านะคะอย่าเอาไปยึดมั่นถือมั่นเป็นสรณะนะคะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่รักนะ นะจ๊ะ เดี๋ยวดูดวงรายสัปดาห์ก่อนนะคะค่อยส่งคำถามนะเพราะเดี๋ยวมันเลื่อนเข้าไปหมอจูนก็เลื่อนลงมาไม่ได้เนาะในระหว่างนี้ก็เคาะหัวใจกดแชร์ไปก่อนเนาะส่งดาวส่งหัวใจให้หมอจูนไปก่อน นะคะเดี๋ยวหมอจูนจะส่งสัญญาณให้ส่งคำถามมานะคะที่รักนะ พลังงานรักแทรกรักซ้อนเยอะมากค่ะนะชาววันจันทร์เอ้ยไม่ใช่เห็นไหม <laughs> วันพุธกลางวันนะจันทร์มาจากไหนวันพุธกลางวันนะคะพลังงานรักแทรกรักซ้อนเยอะได้มีการส่องเยอะมากนะคะมีความไม่ไว้วางใจในตัวของคนรักนะทั้งตัวเราเองก็อาจจะถูกไม่ไว้วางใจและตัวของชาววันพุธกลางวันไม่ไว้วางใจคนรักนะคะ งานเงินความรักสุขภาพสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องแข้งขานะ ในบางท่านมีเกณฑ์อาจจะต้องลงมีดกรีดเนื้อในบางท่านอาจจะมีนั้นในเรื่องของการผ่าตัดหัวใจหรืออะไรนะ ในบางท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับกรวยไตอักเสบระบบน้ำระบบหัวใจ เนาะระบบน้ำในร่างกายทั้งหลายนะคะ นะบางท่านก็เจอก้อนเนื้ออาจจะต้องกรีดมีด ลงมีดกรีดเนื้อเนาะ นะคะ ระวังในเรื่องนี้ด้วยในบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของ โรคเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์เนาะต้องดูแลรักษาความสะอาดกันด้วยนะใคร ที่หมอจูนลืมบอกไปใครที่ต้องการเทวดาตัวน้อยอยากมีลูกนะคะอยากมีลูก นะอยากได้สมาชิกเพิ่มสามารถมีได้นะคะนะสามารถ มีสมาชิกเพิ่มได้นะคะแต่หมอจูนอยากให้ไปตรวจเรื่องระบบของประจำเดือนเรื่องของมดลูกนิดหนึ่งนะคะนะใครที่ไปขอพรมา ขอลูกเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ยมีเกณฑ์ได้นะคะท่านประทานให้นะ สุขภาพผ่านไปแล้วเนาะโชคลาภโชคลาภชาววันพุธกลางวันเด่นนะคะนะจะมาในรูปแบบของความฝันสื่อนะความฝันที่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยนะคะแล้วก็ถ้าไปงานเลี้ยงฉลองแล้วมีเลขอะไรที่ติดติ่งมาที่มันแบบมันเข้าผ่านเข้ามาในสตาร์ก็ลองเอามาเสี่ยงดูได้นะคะ เจอมาแล้วค่ะเจอเรื่องอะไรเอ่ย <laughs> ที่รักเจอเรื่องอะไร นะคะเลขหน้าไพ่หมอจูน736แล้วก็ มี693นะคะระวังจะลืมตัดหรือเลขสลับกันนะ สีนำโชคได้แก่สีเหลืองมาเยอะมากเลยนะสีเหลืองอาทิตย์นี้นะคะสีเหลือง เขาเรียกว่าอะไรสีม่วงสีม่วงเปลือกมังคุดแล้วก็สีแดงเลือดนกนะคะสีขาว นะคือสีนำโชคใคร เอาอายุพศเกิดคุณแม่เสี่ยงด้วยก็ได้นะคะลองดูนะ อาทิตย์นี้ใครที่จะไปมูสายมูทั้งหลายจะไปทำบุญนะคะ ที่ถูกโฉลกอาทิตย์นี้ได้แก่พระแม่กวนอิมโดยเฉพาะพระแม่กวนอิมพันกรนะคะพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาแล้วก็พระแม่ธรณีคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ถูกโฉลกกับชาววันพุธกลางวันอาทิตย์นี้นะคะ